ดีครับหกยกแรกหนักใจไหมครับเพราะไอ้สี่ยกเราก็คะแนนตาม
ก็หนักใจครับเพราะว่าเพราะต้องเร่งเดินต่อยพี่เขาครับ
อืม อ่า
ครับ
แล้วพอมายกไหนครับ ถือว่าโอเคอยู่ว่าเรามั่นใจว่าเราน่าจะดีกว่าพี่เขา
ก็ยกยกยกหกรู้สึกว่าพี่เขาแผ่วครับ
อืม เลยแล้วไงพี่หนึ่งให้ทำอะไรครับ
ก็เดิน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 ต่อย
ครับ กับไฟต์ไฟต์แรกที่เจอกันภาคแรกครับ กับอันเนี้ยอันไหนอันไหนยากหรือง่ายกว่ากัน
ก็รู้ไฟจะง่ายครับ เพราะว่าพี่เขาแผ่ว
อืม ครับสองครั้งแล้วกับเข็มขัดเส้นนี้ครับมองว่ายังไงบ้างตัวเราตัวเองพัฒนาขึ้นเยอะไหมฮะ
ก็มีมีพัฒนาประสบการณ์ประสบการณ์การยืนยืนระยะครับ ก็ยืนระยะได้ดีขึ้น
มีจุดไหนต้องปรับไปแก้ไขไหมครับน้องชาย
ก็มีมีจุดการจังหวะการออกออกหมัดครับ แล้วก็การป้องกันตัว
เมื่อกี้ทางวันเฮงเขาบอกว่าเขาชมมาเขาบอกวันนี้ไฟต์นี้เพชรมณี
พัฒนาขึ้น
เรียกว่ามีการเตรียมตัวแล้วก็พัฒนาขึ้นเยอะ การยืนระยะก็ดีด้วย
ครับ
แล้วคิดว่าเป็นไงตามที่เขาบอกไหม
ครับก็รู้สึกผ่อนคลายกว่าไฟต์ที่แล้วครับ
ครับ
ไม่ค่อยเก่งไฟต์ที่แล้วเก่งเก่งเก่งครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เขาจะต่อยยังไง
อ่า
เจอไฟต์นี้รู้รู้เชิงก็เลยเราเราก็เลยแบบวางแผนวางตามตามแผนที่เราวางมาด้วยครับ
ครับ
ไว้ต่อไปเริ่มมีการพูดคุยหรือยังครับ ว่าจะต้องไปชกกับใครต่ออะไรยังไงบ้างครับ
น่าจะเป็นต่างประเทศครับ ต่างประเทศน่าจะน่าจะป้องกันกับชาวต่างชาติครับ
น่าจะเป็นญี่ปุ่นเปล่า
ไม่รู้ แล้วแล้วแต่แถบต่างครับ
ไปไหนก็ได้ใช่ไหมตอนนี้
เพราะว่ารุ่นเล็ก ๆ นี่ญี่ปุ่นนี่จองเลยนะ มีโอกาสที่จะชิงอย่างเดียว แล้วพูดอะไรถึงวันเฮงนิดนึงไฟต์นี้พี่ก็เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าพี่เขายังแข็งแกร่งครับ ยังยังชกยังชกได้อีกครับ แข็งแกร่งมากครับสามเจ็ดสามแปดครับแข็งแกร่งกว่าที่คิดครับเหนื่อยกว่าที่คิดครับ
อ่า แกงไว้ที่คิด
เหนื่อยกว่าที่คิดครับ
เหนื่อยกว่าที่คิดแล้วสี่ยกแรกเนี่ยดูว่าเราก็โดนเยอะนะ
ครับ ครับ
ดูว่าเป็นยังไงครับ
ก็ดูว่าคิดว่าคิดว่าน่าจะใช้ไฟปลายน่าจะดีกว่าแน่นอนครับ
อ่ายังมั่นใจอยู่ตอนนั้น
คิดว่าจะเบียดเบียดไปเรื่อยครับ
เพราะว่าสี่ยกเนี่ยคะแนนเสมอสองคน
ครับ
เราตามสองแต้มคนหนึ่ง
ครับ
อ่า แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเรากลับมานำ
ครับก็ตามแผนครับก็จะเบียดเบียดเบียดไปเรื่อยครับ
ครับ
ครับสี่ยกก็สี่ยกก็คิดว่าชนะพี่เขาไม่ได้แน่นอนครับ
ใช่แล้วบางจังหวะนี่ออกมาเล่นฝีมือเลยไฟต์นี้
ครับ
มั่นใจในความรวดเร็วแล้วก็การยืนระยะใช่ไหม
ครับ ก็มั่นใจว่าร่างกายตอนนั้นเรา ตอนนั้นเราเราเรา
เราอยู่ได้แน่
ครับเราดีกว่าครับเราไวกว่า
ครับ แล้วก็ฝากถึงแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ให้ตามเชียร์ครับไฟต์หน้าต้องดีกว่านี้ครับ
ครับผมไฟต์นี้ก็ดีแล้วนะเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะ
ครับ
ครับก็สวัสดีที่มาติดตาม
ครับ
แชมป์นี้มอบให้ใครดีครับ
รับชมครับ
ก็มอบให้กับพ่อคุณพ่อที่เพิ่งเสียไปครับ
มาผัดให้
ก็พ่อมาครั้งที่แล้วก็มาครับ ครั้งที่ที่จริงครับพี่เขามาก็มาแต่ไฟต์นี้พ่อเสียไปแล้ว ก็ขอมาให้พ่อครับ
กี่เดือนแล้วครับพ่อพ่อเสียกี่เดือนแล้วครับ
ไหนด้วยครับ
ก็ช่วงปีใหม่ครับปีใหม่ ตอนปีใหม่
เพราะอืมเป็นอันนี้พอบอกได้ไหมครับว่าเป็นอะไรเสียหรืออะไรยังไง
ก็เป็นโรคประจำตัวครับ
ครับ โอเคครับผมขอบคุณ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มากครับอยาก
ครับ
ขอขอชื่อ
โอ้